โอเคครับ กลับมาอยู่กับ Oxygen Not Included กับ MJ กันต่อนะครับ ผมได้คนใหม่มาแล้วครับ นิบเบสนี่ นิบเบส นี่นี่นี่ <laughs> ทำอะไรอะเกาะบันไดอยู่ น่าจะมาเก็บของนะ แล้วข้างล่างเราทำเสร็จแล้ว ผมทำเสร็จแล้วครับนี่ เรียบร้อย ฟึบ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 ดูดน้ำจากตรงนี้มาใช้ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้พังนี่เข้าไปไง เดี๋ยวเราไปพังไอ้พวกนี้เข้าไปครับวันนี้ พังตรงนี้ให้น้ำมันไหลเข้ามาในนี้ไง เราจะได้เก็บน้ำเพิ่มเติมครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลย ตั้งเป็น8ยังไม่เอา sand มาเติมครับ sand ผมเหลืออยู่ 40,000 โค 14,000 โคไม่ต้องใช้เลยอะเนี่ยดูดิครับ ไม่ได้ใช้โคเลยนะ แต่พลังงานเต็มหลอดอะโคตรโหดอะเครื่องนี้ดีมากครับ Nether Gas เนี่ย แล้วผมก็ย้ายไอ้ตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้แล้ว เพื่อผลิต Nether Gas ขึ้นไปอีกครับ แต่มันต้องใช้น้ำสกปรกที่ปล่อยออกมาจากไอ้เครื่อง Air Scrubber อะเพราะผมต้องการจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์ไง แต่ห้องนี้มันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เลย เพราะผมใช้ตัวนี้ครับ ไปเราจะไปลบตัวนี้ทิ้งกัน เพราะว่าที่พ่นออกมาจากห้องนี้มันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ล้วนนะครับ เติม sand แล้ว เครื่องก็ทำงานครับ ก็เอาน้ำดูดเข้านี่ Air Scrubber ก็ทำงานปุ๊บ พอ Air Scrubber ดูดพวกคาร์บอนไดออกไซด์ทิ้งไปเราก็จะได้น้ำสกปรกเข้ามาใช้งานในเครื่องปุ๋ย แล้วเครื่องปุ๋ยก็จะพ่นเป็น Nether Gas ขึ้นไปให้เรากลับมาใช้งานครับ วนเวียนอยู่อย่างนี้แจ่มเลยทีเดียวเชียว แต่ตอนนี้ต้องให้มีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะหน่อยอะเครื่องผลิตพลังงานโดยใช้ Nether Gas เขาก็พ่นคาร์บอนไดออกไซด์เสียทิ้งมาแหละนี่ครับไงเราก็ได้แล้วแหละ แต่ต้องรอสักพักหนึ่งให้แก๊ส Air Scrubber เขาดูดก่อน มันเป็นออกซิเจนทั้งนั้นเลยอะโคตรเซ็ง พลังงานเราจะไม่เต็มเอานะเนี่ยนะ ต่อไปนะไป เราไปขุดทางนี้ครับ ไม่น่าจะขึ้นได้นะ ฝั่งนู้นนะฝั่งบนนะ ได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงอะไรอะอ๋อ นี่ครับ เอ้า ต้นนี้กลายเป็น Excellent ไปแล้วครับ <laughs> นาย ปุ๋ยเพียบ ปุ๋ยเพียบ เราก็เก็บปุ๋ยมาใช้งานได้แล้วครับตอนนี้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องนี้แล้วก็ได้นะ แต่ผมกลัวมันมีดินเสียอยู่ไง ก็เลยยังใช้2ตัวนี้อยู่ แล้วก็ห้องน้ำนี้อยู่ part เนี้ยผมต้องการน้ำอีกสักหน่อยนึง ผมปิดห้องตรงนี้ไปแล้วครับ พังไปแล้ว ระหว่างห้องนะ ถ้าอยากให้เกิด steam ก็ต้องไปเปิดเครื่องนี้ครับ ให้เครื่องนี้ทำงานก็ steam ก็น่าจะเต็มห้องอะท่วมแล้วท่วมแล้ว ฝั่งนี้เราก็จะได้น้ำนะครับ มีน้ำสะอาดเข้ามาด้วย เดี๋ยวเครื่องผมก็พัง ไอ้เครื่องผลิตปุ๋ยครับ มันก็พ่นเป็น Nether Gas ให้เราไง เราก็จะเอากลับมาใช้งานได้อะไรอย่างนี้ น่าจะปั๊มตัวนี้ที่ดูดเข้ามาได้ ออกซิเจนวะไม่เอา เราไม่เอาออกซิเจนครับ นี่ไงน้ำท่วมเข้ามาแล้ว ผมก็ไม่สามารถลงได้แล้วใช่ไหมฝั่งนู้นนะ โอ้ยแค่นี้ก็ล้นแล้วครับเอาไว้ก่อน แค่นี้ก็เต็มอ่างที่ผมกักเก็บไว้แล้วดูดกันไม่ทันเนี่ย ผมจะเอาไปกลับไปใช้ในโคโลนีดีกว่ามั้ง เพราะผมต้องการน้ำอีกสักหน่อยนึงไงตอนเนี้ย เพราะเราไม่ได้ใช้ตลอดอยู่แล้วถ้ามันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เสียมันก็ไม่ดูดครับ แล้วก็ยาวมากับโคโลนีเราสวยงามที่สุด เข้าช่องนี้เลยครับนี่เป็นไงผมต่อไว้แล้วไงไอ้เส้นนี้ข้างบนไม่มีอะไรหรอกครับ เป็นเส้นเปล่าๆเส้นโล่งๆนะแล้วก็พังเส้นนี้ทิ้งไป เส้นบนเนี่ย อาหารศูนย์เอ้าอาหารหมด ผมสั่งให้เขาเก็บเข้าในตู้เย็นแล้วนะอะไรวะ ทำไมไม่ทำอาหารน่ะเหลือ90ผมสั่งให้แม่ครัวเขาทำอาหารคนเดียวเลยครับ คุกอ๋อมี delivery ไงเขาเลยไม่ทำโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ อาหารหมดนี่ซวยนะ โหมีเป็นแสนเนาะ200,000นะหมดในพริบตาเดียว เครื่องไฮโดรเจนผมก็ให้คือเหลือเครื่องเดียวครับ เพราะยังไงมันก็ดูดได้แค่เครื่องเดียวเนี่ยก็เข้าเครื่องนี้ ที่เหลือถ้าไม่ใช่ไฮโดรเจนก็ออกเส้นนี้ครับแล้วก็เข้ามา นี่มันมีไอ้นี่เข้ามาด้วยนะเนี่ย ออกซิเจนเสียเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โดนดูดทิ้งไปหมดครับ หน่อยๆหน่อยๆ ทำอาหารอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอ้โหมาท่วมมาถึงตรงนี้เลยว่ะ โคตรโฉดอะ นี่ครับน้ำระบายไม่ทันทำตรงนี้ก่อน air scrubber ถ้ามันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์มันก็ไม่ดูดไง ก็ค้างน้ำก็เลย ไม่ได้ใช้งานครับ เอากลับโคโลนีเรามาแล้วกัน เพราะยังไงมันก็เป็นน้ำสะอาดอยู่แล้วครับ Unreachable เวรกรรม พังนี้ไปก่อน ไอ้เมล็ดนี่ผมมีเท่าไหร่อ่ะดูก่อนนะ เท่าไหร่อ่ะ72จุดทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ จุด8คืออะไร อ๋อเขาทำยาด้วยครับ เนลก็ไม่หายผมว่าน่าจะบั๊กเนลอะ เนลน่าจะบั๊กอะ ใช้เครื่องนี้ก็ไม่หายครับกินยา100กว่าเม็ดแล้วเนี่ย อ๋อมันไม่ through the gas นี่หว่ามันไม่ผ่านช่องแก๊สไปนี่หว่า งั้นก็อย่างนี้ครับให้เขาโดดกันหน่อยไม่เป็นไร Unvisible เหลือเส้นนั้นเส้นเดียวแล้วเราก็ดูดกลับมาใช้งานได้แล้ว เครื่อง Purify Water ผมจะได้ทำงาน 100% ครับไม่งั้นน้ำมันจะท่วมเข้ามาข้างในเนี้ยเนี่ย อ๋อทางนี้ก็ไหลเข้ามาแล้วนี่ไง ทางนี้ไหลเข้ามาแล้ว เดี๋ยวข้างล่างนี้ปั๊มเอาไปดูดได้นะ เยอะโคตรอะ ให้เขาทำอาหารกันแล้วตอนนี้ครับ อาหารเหลือ 3,000 นะ แล้วก็ปลูกผักให้เรียบร้อยนะ ตั้งเป็น9แล้วครับ เขาชอบตั้งเป็น6ให้ผมอะผมตั้งเป็น9แล้วก็ตั้งเป็น6เห็นป่ะ ต้องกดเป็น harvest ครับแล้วก็ตั้งให้เป็น9ไงเขาถึงจะมาเก็บเกี่ยวกัน นี่เอาออกไปอันนึงดีกว่าเนาะเพราะยังไม่เขาไม่มีอยู่แล้วแหละชั้นออกซิเจนโคตรหนาเลย ถ้าลงมาก็โดนไอ้ตัวนี้ดูดอยู่แล้วครับ โค 10,000 sand 4,000 sand ใกล้หมดแล้ว sand ใช้เยอะมาก มีหลายเครื่องครับ นี่ครับเราก็ดูดกลับน้ำสะอาดกลับไปใช้งานในโคโลนีได้ถ้าเครื่อง Air Scrubber เขาไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อจะดูดเนี่ยก็กลับโคโลนีครับน้ำ ก็ไม่ได้ใช้งาน ผมมี2ฝั่งอยู่แล้วแหละน้ำอ่ะแต่ฝั่งนี้ก็มีครับเครื่องผลิต LJ เนี่ย แต่ยังไม่ได้ทำเครื่องผลิต LJ อ่ะ ไม่มีใครมาทำงาน ทำอาหารก่อน 7,000 แล้วครับ ปลูกผักเหลือ9เม็ดแล้วเนี่ย เก็บเข้าตู้ ทำให้เป็นหมื่นก่อนอาหารน่ะ เริ่มปลูกแล้ว เขายังชั่ว <laughs> ตอนแรกไม่มีใครปลูกเอาแล้วน้ำมาท่วมไปตรงนี้ไหมเนี่ย น้ำน้ำแข็งละลายครับ ต้องม็อบทิ้งไป Nether Gas Generator จะพ่นน้ำเสียอยู่ที่ 67.5 ครับน้อยมาก เนี่ย ผมก็นึกว่ามาแบบเยอะโคตรนี้ ทำแอ่งซะใหญ่ เครื่องจะได้ทำงานครับ ต้องคอยเติมนี่ตลอดนะ ก็แบ่งกันไปครับอันไหนที่ น้ำสะอาดที่เหลือใช้เหลือกินก็กลับเข้าโคโลนีเรา อันไหนที่ทำงานของ Air Scrubber ก็ทำงานไปครับ สลับกัน เพราะถ้าไม่มี Air Scrubber ไอ้เครื่องข้างล่างก็ทำงานไม่ได้เครื่องผลิตปุ๋ยอะ เราก็ต้องหาน้ำสกปรกไปเรื่อยๆครับหรือไม่ก็กรองตรงนี้ให้เต็มก่อนนะ แล้วเราก็ดึงน้ำสกปรกเข้าเครื่อง Purify อย่างนี้ไงสลับวนไปวนมาอย่างนี้ หาแซนแล้วเดี๋ยวผม เริ่มเพาะปลูกก่อนครับ เนี่ยเยอะโคตร ขุดไปเถิดขุดไปเถิด ทำไมตรงนี้ก็มีออกซิเจนเนี่ย เหมือนเขาไม่มีอากาศหายใจเฉย ผมว่าได้หมื่น โอ้โห นี่ 19,000 แล้วเนี่ย แซนนะ โค 11,000 โคหลังๆนี่แทบไม่ต้องใช้ครับ มีเครื่องนี้ช่วยผ่อนนะ เต็มตลอดอะ ไปหาอาหารดีกว่าไหมเนี่ยครับ โอ้โห ไกลเกินอะ เนี่ยขุดตัวนี้เข้าไปได้ ได้เมล็ด ทำอันนี้กินกันไปก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ผมไม่มีงานค้างแล้วไงครับ ก็เพาะปลูกกัน จะเริ่มเพาะปลูกกันได้แล้วแหละตอนนี้ ที่เหลือก็เติมพวกนี้ครับ ผมจะดูก่อนไงว่าตรงไหนมันไม่จำเป็นต้องใช้ เนี่ยตรงนี้รอลบยังไม่มาลบเลยครับ <laughs> โคตรนาน ตรงนี้จำเป็นไหมเนี่ยอันเนี้ย จำเป็นครับ มันมีคาร์บอนไดออกไซด์ลงมาจากโคไงต้องเอาไว้ เดี๋ยวเข้ามาในโคโลนีเรา ซวยเลยทีเดียวเชียม ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวเพาะปลูกครับ อาหารมีเยอะแต่ก็เสียไวมากครับ เสียพร้อมกันหมดเลยอะ โคตรเซ็งไงทีเดียวเชียม นายไปทำอะไรอะอ๋อ ออกซิเจนล้วนอะเดี๋ยวรอไอ้คาร์บอนไดออกไซด์หน่อยแล้วกัน เนี่ยกำลังพ่นพ่นพ่นออกมา เครื่องเดียวก็แจ่มแล้ว แต่ตอนนี้มันก็ใช้งานได้2เครื่องครับ รู้สึกว่าเครื่องนี้จะตันนะ เนี่ยเส้นเนี้ยตัน รู้มันบั๊กวะเนี่ย นี่ไง ออก2เส้นเหรอ เขียวเขียว อ๋อ นี่ออกเส้นนู้นครับ เนี่ยออกเส้นนู้น อันนี้เครื่องแรกเรา นี่เครื่องที่2เนี่ย เครื่องที่2จะไม่ทำงาน 300 วันได้สบายๆนะ ถ้ามีอาหารนะครับ 12 เม็ด ฮะ น้ำมาท่วมตรงนี้อีก ต้องคอยม็อบน้ำ หรือไม่ก็พังเนี่ยทิ้งไปอ่ะ ผมกลัวอุณหภูมิมันจะไม่ได้ดิ น้ำผมเป็นไงละ ขอแบบเต็มๆอ่ะ ขออยากได้แบบเต็มๆอ่ะ ดูดไปเลยน้ำ ง่ายดี ไหนต้นหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย เมล็ดเนี่ยเยอะครับ แต่อาหารนะยังไม่ได้เริ่มทำไง 130 เม็ด พิชช่า ตั้งให้สาวนักคุกเรามาคุกอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้ว เขาน่าจะช่วยกันทำได้เนาะ สมมติว่าอันนี้ปุ๊บออกมาอีกคนนึงก็ทำเครื่องนี้เงี้ย ดูดิน้ำดิน้อยน้อยเนาะ เนี่ยมีตรงนี้ครับ สามารถขุดเข้าไปเอาเม็ดได้ ฟึบฟึบนี้ ข้างล่างผมไม่อยากจะลงเลย โคตรน่ากลัว น่าจะลงได้นะผมว่า เนี่ยได้ละ เฮ้า ออกซิเจนอยู่หนใด <laughs> ขึ้นโคตรนาน กว่าจะถึงชั้นบน โคตรไกลอ่ะ อันนี้ทำนานไงครับ มุดไฟอ่ะ มันต้อง2รอบ3รอบไง แต่ถ้าเป็นฟอสบาร์เนี่ย สบายสบาย109แล้ว ดินเสียไปตกอะไรตรงนั้น สเตย์45ครับ ผมไม่ได้ตั้งใคร นี่ไง มีเปส 127,000 เข้าสู่255วัน ตรงนี้ก็มีโคครับเนี่ย เพียบ ผมอยากหาเมล็ดอะตอนเนี้ย นี่ไง ขุดมาเลยครับ ตรงนู้นก็มีแต่ขึ้นไม่ได้ นี่ครับ บน อัพรูท เอามาปลูกในโคโลนีเราครับ มาดูความเย็นห้องนี้ครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะ นี่เป็นไง เริ่มแล้ว ก็เปิดเครื่องนี้ครับ เพื่อให้ความร้อนมันมาดันชนกันก็ได้แล้ว steam แต่ได้ไทยพาทำให้ดูครับ ตอนนี้ขอเก็บอาหารก่อน รู้สึกว่ามีปัญหากับอาหารเหลือเกิน เฮ้ย ท่วมมานี่แล้ว โอ้โหย เอ้าทำไมอะ เป็น steam เหรอ มันมีเกเซอร์ตรงนี้ครับ นี่ ร้อนเหรอ น้ำหยดหยดลงมานะ เกเซอร์เขาก็ผลิตน้ำเรื่อยๆแหละ อาหารศูนย์แล้ว หิวกันหมดแล้วเนี่ย กินข้าวก่อน <laughs> ล้างมือ เนี่ยมาได้เก็บมาสิครับ มันน่าจะมีอาหารที่ทำโดยพิชช่าอย่างเดียวได้เนาะ ไม่มีไง ถ้าเป็นอันนี้ก็ต้องใช้ไอ้นี่ด้วย Sleet Freeze เนี่ย น้ำเป็นไงบ้างแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงขีดที่ผมต้องการแล้ว ห้องนี้ อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดพวกนาย เข้าไม่ได้แล้ว ดีนะผมปิดตรงนี้ลงไปหน่อยนึงไง ดันลงไปหน่อยนึง ไม่ใช่ทำเสมอกันอย่างเงี้ย น้ำเข้ามาในห้องนี้แน่นอน ลำบากเราอีกครับ โคตรหนาแน่นนะ 3,000 กว่า มันไหลลงไปข้างล่างหมดไง ถ้าจะกักก็ต้องกักไว้ข้างบนครับ งั้นก็ทำอันนี้ปิดไปอีกช่องนึงแล้วกันนะ ลบไป ไม่งั้นมันก็ไหลลงไปข้างล่างหมดนะ ทำอันนี้ปิดไปอีกชั้นนึงครับ ทำเป็นตัวนี้ก็พอครับผมก็ไม่ได้ลงไปข้างล่างอยู่แล้วละ เนี่ยอย่างเงี้ย ขุดข้างบนนี้ทิ้งครับ <laughs> แต่ผมรออาหารเต็มๆก่อนครับ ตอนนี้ก็กินไอ้มุสไฟไปก่อน มันจะช้าไงมุสไฟมันผลิตนาน แต่ถ้าเป็นต้นพวกนี้แป๊บๆก็ได้แล้วครับ ต้องคอยม็อบน้ำเนี่ยมันมีน้ำตรงนี้ไง เนี่ยโอ้โหเพียบ มาตรงนี้ดีกว่า โอเค นี่ หาอาหารไปเรื่อยๆ หาอาหารไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ตรงนี้ก็ทำทางเข้าไป นะ ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าผมว่า อย่างนี้ลงไปครับ นี่ โอเค แล้วก็เก็บยาวๆ อัพรูทไปให้หมดครับ นี่ พวกนี้ เอาไปปลูกที่โคโลนีเราแทน ไอ้พวกเมล็ดเนี่ยเก็บไปให้หมดเลยครับ อาหารศูนย์อีกแล้ว กินวันต่อวันเลยใช่ไหมเนี่ย พูดมา 110 ครับ อีกสักหน่อยนึง เขาลงไปเอาอะไรข้างล่างนู้นนะ เก็บเม็ดมานี่ไง มันอาจจะเจอออกซิเจนเนาะ มันก็เลยไม่ดันขึ้นไปไม่ได้ ต้องรอสักพักหนึ่ง นี่ไงขึ้นมาแล้ว โคตรไวเลย เห็นไหม โคตรไวอ่ะ เมื่อกี้ผมอาจจะไปทำข้างล่างไง มันก็ไหลลงข้างล่างครับ Nether Gas Nether Gas มันน่าจะไหลขึ้นข้างบนเนี่ย ข้างบนมันอาจจะมีออกซิเจนเนาะ ประมาณ 4,000 ก็มีเนี่ย เท่าไหร่แล้ว 200 โอเค ทำอันนี้แล้วครับ มุดบาร์ก็ทำต่อไปแหละครับ แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นมุดไฟล์แล้ว นี่ จะไวแล้วครับ ถ้าเป็นขนมปังเนี่ย โอ้โห ดูเต็มหลอด แป๊บๆ ทำให้พอเต็มตู้เย็นน่ะ ผมว่าก็พอแล้วนะ ต้องทำเยอะขนาดนั้นไง หรือไม่ก็ทำให้เต็มให้หมดเนี่ย น่าจะได้ 200,000 นะ ถ้าเต็มหมดเนี่ยครับ ตรงนี้มันฟรีดด้วย คราวนี้ก็ทำทั้งมุสบาร์ ทำทั้ง ทำไมอะ คิตติน่าเป็นไรง่วงนอน เอ้า นอนดีกว่า ที่ผลิตออกซิเจนเราก็ปกติครับ ยังมีออกซิเจนทั่วถึงนะ ถึงห้องน้ำนี่ แค่นี้แหละที่ผมต้องการอะ 195ได้อีกยาวๆข้างล่างยังไม่ได้เก็บเลย หอบข้าวไปกินด้วยเหรอพวกนาย level up <laughs> ลงมายาวเลยนะ หนาวหนาวดูทำปากดิเอลี่ <laughs> กลับบ้านดีกว่า ดึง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 ขึ้นบันไดนะ <laughs> ขึ้นโคตรไกลอะบันได รอประตูเปิดโคตรนาน เอลี่เข้ามาทำอะไรเนี่ยกินข้าวแน่เลยผมว่า ไปไหนนะเอลี่อะ เข้าห้องน้ำอ่ะอ๋อทำปุ๋ยทำปุ๋ย ผมไม่ต้องทำปุ๋ยก็ได้ที่จริงอ่ะเพราะผมก็มีเครื่องผลิตปุ๋ยแล้วครับ ปุ๋ยอยู่ที่ 5,600 เอ้าแล้วห้องนี้เป็นไรวะเนี่ยมีดินเสียมาเพียบเลยครับ เวรกรรม เก็บดินเสียมาหน่อย175อัน ได้สักประมาณ 20,000 นะ ถ้าทำเสร็จนะ นี่ไงปลูกผักได้อีกแล้ว ไม่มีน้ำดูดไม่มีใครมาสนใจเครื่อง LJ เลย LJ ผมเหลืออยู่700นะ 13,000 อาหาร เหลืออีก3โอ้โห เมล็ด353แล้วครับ พอแล้วมั้งเนวอ่ะ หนูไม่ได้เป็นไรเนี่ย นี่ไง ยังไม่หายเลย ให้เขาอาบน้ำดิ เผื่อจะหายเอ้าอาบไม่เสร็จเลย เก็บเข้าตู้เย็นด้วยครับ สงสารพวกเข้าห้องน้ำตอน ดึกอะ ก็ต้องขึ้นมานอนต่อเนวก็ที่นอนอยู่ใกล้ๆนะเธออะ หา ไม่หายเลยครับเนวอะต้องอาบน้ำผมว่า เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงไง อาบน้ำได้แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปแล้ว <laughs> ดูดิ ผมว่าต้องเอาเส้นนี้ไปเส้นอื่นแล้วมั้ง เส้นเนี้ยแยกมาครับเพราะมันเป็นห้องน้ำไงห้องสุขาลองดู ห้องน้ำก็ให้ชนกันเหมือนเดิมแหละ แต่ห้องสุขาก็แยกลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย มันต้องเข้าขาเงี้ยถูกแล้วครับฟึบ ก็ลงมาข้างล่าง ห้องน้ำเฉพาะห้องน้ำนะก็เข้านี้ เราจะได้ไม่ต้องไปชนกับห้องอาบน้ำเราไง ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ครับ เหมือนเขายังอาบไม่เสร็จเนี่ยเห็นป่ะ แล้วก็ลบเส้นนี้ทิ้งไปครับ มันอาจจะวนกันไง ตอนนี้ห้องน้ำใช้ไม่ได้แล้วนะต้องรีบทำตรงนี้ให้เสร็จ อาหาร 19,000 เขายังชั่วครับเมล็ดมีอยู่316โอ้ย ค่อยแจ่มหน่อยยังไม่ได้เก็บข้างล่างนี้เลยครับ เม็ดอีกเยอะแยะไปหมดทีเดียวเชียว นู่นโอ้โหดูดิโอ้1,000 เม็ดอ่ะ เวรกรรมอย่างเยอะ ขุดยาวลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วเข้าไปเก็บข้างในนู้น เนี่ยลงมาตรงนี้ก็ได้แล้ว ผมว่าอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะ งานใหญ่แก แล้วก็ขุดอย่างนี้เข้าไปครับ ก็เข้าไปเก็บข้างในได้อย่างเงี้ยเพียบเลย เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว ต้องมีคนเก็บอาหารเข้าตู้เย็นไว้ก่อน ข้างบนนั้นเป็นสต็อกเสริมครับ เนี่ยอาหารทั้งนั้น เสร็จย่างห้องน้ำผมเอ้ายังไม่มีใครสร้างเลยเหรอเนี่ย เวรกรรม ไม่งั้นเขาจะเข้าห้องน้ำกันไม่ได้นะนี่ หิวข้าว อ๋อผมสั่งให้เขาไปเก็บตรงนี้ไงครับเขาก็เลยมาทำแต่ตรงนี้กันก็ว่าอยู่โอเค ไม่ได้ทำอย่างอื่นกันเลยครับ ถึงว่าทำไมไม่มาสร้างให้ผมสักที เนี่ยสร้างนะครับ เรียบร้อย เราก็ได้ระบบอย่างนี้ครับ อันนี้เข้าอันนี้แทนนะจะได้ไม่ไปชนกับห้องน้ำผม เขาก็อาบแป๊บเดียวอยู่ดีเนาะอาบยังไม่เหมือนยังไม่เสร็จอะ อาบ 2-3 อันเนี่ย มันอาจจะต้องใช้น้ำสะอาดด้วยไง งั้นเส้นนี้ตัดออกไปก่อนแล้วกัน ไม่งั้นเขาก็จะอาบน้ำกันไม่เต็มรูปแบบอะ นี่ครับ3เครื่องเลยเหรอ เดี๋ยวรอให้ระบบมันวนเยอะๆก่อน น้ำก็น่าจะค้างระบบเยอะ โอเค น้ำสะอาดจะไม่มีครับ โอเคไปเปิด เครื่องนี้สักพักหนึ่งผมจะไปเดี๋ยวผมไปแล้ว อาหารเท่าไหร่ละเต็มละทำไปเรื่อยๆเลยครับ Purify เครื่องนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เนี่ย อาบได้เต็มไหม เกือบเต็มอ่ะแต่ไม่เต็มอ่ะ ต้องดึงน้ำจากตรงนี้มาใช้งานไง เพื่อให้เขาอาบในเต็มๆเนวจะได้หายสักทีครับ มันก็ดึงก่อนไหมโอเคไป หิวข้าวให้ไปกินข้าวละ เข้าเส้นขาวครับให้เขาวนอยู่ สักหน่อยหนึ่งไงให้น้ำค้างระบบหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมก็ลบทิ้งไปละ เหมือนน้ำไม่พอ ก็ว่าอยู่ทำไมเนวไม่หายสักทีโอเคดึงน้ำแล้ว อันนี้มันน้ำที่ไหลออกมาไง เส้นนี้ต้องลงเส้นนี้ครับ แล้วก็เส้นนี้เข้าเส้นขาวนู้นข้างบนนู้น นี้ ไอ้นี่ไม่ใช่เนี่ยเส้นนี้ไม่ใช่เลยสลับกัน ลบไป ง่วงนอนอีกแล้วจะละมืดแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้า แอบหลับในห้องน้ำ <laughs> น่าจะทำไอ้นี่ได้เนาะสีของกระเบื้องอย่างเงี้ย แจ่มเลย ถ้าทำได้ โห เอาไปเก็บข้างบนก็ได้นะอาหารนะ เนี่ย 43,000ครับอาหาร นี่ไงเริ่มมาเก็บข้างบนกันแล้ว ต้องตัดเส้นนี้ออกไปก่อนโอเคแล้วก็เอาใหม่ เหมือนดึงน้ำมาใช้นั่นแหละครับแต่ก็ใช้วนกันไง ห้องน้ำอาจจะใช้น้ำได้เยอะสุด อาบได้ยังไม่เต็มอ่ะ โอเคน้ำเข้าแล้ว รอให้เขาเข้าห้องน้ำกันครับ งั้นก็เครื่อง Purify ก็ลงล่างเลยเนาะอย่างนี้ครับโอเคได้แล้วรู้ step แล้ว อย่างนี้ก่อน slow speed ก่อนครับ อันนี้คือเส้นที่แยกออกมาใช่ไหมไม่เกี่ยวกันเนี่ย เส้นนี้ไปไหนเนี่ยอ๋อเข้าเครื่อง Purify ครับ เครื่อง Purify ก็ออกเขียว เข้าไปเส้นนู้น แล้วเส้นนี้คือ อ๋อเส้นนี้แยกออกมาจากข้างนอกไม่เกี่ยว แล้วก็ขาวก็เข้าขาวตลอดครับ แต่ตรงนี้ต้องแยกหน่อย เวรกรรม เนี่ยเพราะตรงนี้มันมีสายข้างล่างไง เห็นว่ามันมีสายลงนี่ครับเพื่อเข้าเครื่อง Purify เราข้างล่างนู้น เส้นไหนก็น้ำไม่เข้าครับ ต้องบนนะ นี้ อ่าฮะ ยังไงน้ำเสียเราก็กลับอยู่ข้างล่างอยู่แล้วครับแล้วก็วนไปวนมาอย่างนี้ไง แล้วก็เส้นนี้สลับอย่างนี้ครับ เอาตรงนี้ออกไป แล้วก็ทำใหม่ เพราะถ้าเราทำให้มันผ่านกันอะมันจะไม่สมบูรณ์แบบอะ มืดอีกเวรกรรม เอ้าแอบหลับอีกเธอ ได้แล้วนี่ นี่ไงได้แล้วครับ นี่เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำได้เต็มแน่นอนครับเนี้ยไปดู ทาวาโดอาบน้ำ เอลลี่หนูต้องมาอาบน้ำเลยนะ ฟึบ อาบจนสะอาดอะครับ แล้วน้ำสกปรกแล้วก็ออกกลับทิ้งกลับไปไง วนไปวนมาอย่างเงี้ยแหละสบายใจครับ คราวนี้ห้องน้ำเราก็ใช้เต็ม 100% แล้ว ห้อง steam ก็ต้องรอสักพักครับตอนนี้ยังไม่ร้อนพอ ยังไม่ heat พอสำหรับเขานะ ห้อง Nether Gas เราก็สมบูรณ์แบบครับ เรียบร้อยแล้ว เนวต้องไปอาบน้ำอ่ะเนวอะ อาหาร 75,000 โอเค วันนี้สวยงามเหมือนเดิม วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝาก Subscribe Like หรือ Comment กันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้ากับ Oxygen Not Included MJ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ไปแล้วครับ